นี่นะครับก็ รวมตัวกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปงานเจ้าบ้านเจ้าสาวนะครับ สวัสดีครับเอาละในกระบวนขันหมากนะครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะ ก็ มีหลายแบบนะครับ นี่นะครับ ทิชชู่นะครับอย่างดีมาก นี่ครับ น่าจะหลายตังค์นะครับนี่ครับเค้กนะครับขันหมากแบบเค้กนะครับ แบบเรือพาย2นะครับก็จะมีชุดกา นะครับกาน้ำ มีแก้วด้วย มีคู่นะครับ พวกนี้เป็นขนมนะครับนี่ไข่เงิน ไข่ทอง นี่ครับการดีไซน์ของ ขันหมาก ฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ โอ้น่ารับประทานกันหมดเลยเนี่ย นี่นะครับ นก เป็นนกนะ ทำจากผ้า ขนหนูนะครับ นี่จะมีชุดหัวใจด้วย นี่นะครับ จะมีชุดหลายๆชุดนะครับนี่ มีชุดนี้ด้วยชุดกระเป๋า สวยจริงนะครับนี่ชุดกระเป๋า ไข่เงินไข่ทอง นะครับก็จะมีนี่ครับ นี่ชุดนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับมีการหุ้มด้วยพลาสติก อย่างดีนะครับ นี่เป็น อะไรเป็นดอกไม้นะครับ นี่นะครับเป็นบ้านนะครับนี่ เอาขนมปังนะมาใส่ให้เป็นลักษณะเป็นบ้านนะครับบ้านเป็นถึงว่าเป็นรากฐาน ของครอบครัวนะครับ นี่ ดีไซน์สวยงามมากครับ นี่ เข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับนี่ นี่เป็นเค้กสวยงามแล้วนี่ นี่เป็นคู่นะเป็นขนมคู่ เป็นกล่องก็เป็นคู่นะครับ กล่องก็เป็นคู่เหมือนกัน นี่เป็นชุด กาแฟนะครับมีแก้ว2ใบมีจาน2ใบ นี่ก็เป็นชุดนะครับ เครื่องเงินนะครับสวยจริงนะเนี่ยทำจาก เซตนี้ก็คงจะหลาย พี่ใหญ่กี่หมื่นได้เนี่ยชุดนี้
ชุดนี้เหรอแก่หมื่นเป็นหมื่นอ่ะ
โอ้เป็นหมื่นนะครับนี่โอ้โห ดีไซน์ก็จะมี10ชิ้นไหม
30 ชิ้นทั้งหมดที่ประมาณ
อันนี้ของท็อปก่อนนี่ของท็อปตรงนี้
ของทบนี่เหรอ15 ชิ้น
15 ชิ้นนะครับหมื่นกว่า โอเค
ไม่ใช่ไม่ถึง
เอาไม่ถึงหมื่นกว่านะครับประมาณสัก 7-8 พัน
ประมาณ5,000ได้
ประมาณ 5,000 ก็ใช้ได้นะครับที่ดูการดีไซน์ของเขานะครับนี่ เอาละครับมาดูครับต้องเป็นคู่นะครับนี่เป็นตุ๊กตานะก็เป็นคู่เหมือนกันนะครับอะไรอะไรเป็นคู่หมดเลยนะครับทำจากผ้าขนหนูนะครับดีไซน์เป็นลักษณะเป็นคู่นะ สำหรับคนที่สนใจก็ไปเรียนได้นะครับ
คนลัง
ควนลังนะครับที่ไหนพี่ใหญ่
เดี๋ยวพอดีคนทำยังไม่ถึงมาเลย เดี๋ยวพี่
นี่นะครับก็เป็นคู่เหมือนกันนะครับนี่เป็น
มีเบอร์โทรไหมติดต่อเบอร์โทร มีค่ะ เบอร์โทรได้ไหม
เดี๋ยวไปนึงนาวนะครับก็เป็นคู่เราสามารถสั่งได้นะครับนี่ โอ้โหดีไซน์ก็เจ๋งมากนะมาดูเรือนะครับเรือก็ทำนี่เห็นว่าเขาก็ทำเนียนมากต้องเป็นคู่ทุกอย่างสำหรับคู่บ่าวสาวนะครับ นี่นะครับก็เป็นเค้กนะฮะ ก็รู้สึกว่านะครับประดับประดอยด้วย ความสวยงามครับ ก็คุยกันได้ครับราคากันเองนะครับ
ปีเดียวที่เป็ด
นี่นะครับโอ้โห
เอาลูก
สวยงามจริงนะครับ
ใช่ไหมถึงก่อนนุ่มวันฟาด ตั้งต้องฟาดตั้งก่อนเนี่ย ไม่เป็นผ้า
นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
จางอะไร
การจัดการที่ดีมากนะครับนี่คือ สามารถสั่งได้นะครับ ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อ ไม่มีชื่อร้านนะแต่อยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่าแรก
ชื่อร้านซอรีฮะ
ค่ะบ้านคนที่ตะคนเดียวว่าเป็นเจ้าของงานคือสวัสดีครับแต่ลูกสาวทำนะจ๊ะไม่ได้ทำเองค่ะ
ครับ อยู่แถวไหนครับนี่
อยู่แถวควนลังน้อง
ควนลังโอเคเบอร์โทรอะไรครับเบอร์โทรติดต่อ
ค่ะ เบอร์โทร 086 0862860661ค่ะ
ครับก็
โทรสั่งได้เลยนะคะค่ะ
ครับ ก็ราคาไม่แพงนะราคาเป็นกันเอง
ราคา ราคาเป็นกันเองนะเล่นกันได้นะจ๊ะราคาแต่ว่าแบบนะเดี๋ยวว่าของแปลงหรือว่าของโต๊ะนะคะแต่ว่าทำไปเดี๋ยวมาของโต๊ะกันค่ะเรากี่ราคาหนึงแต่ของเดี๋ยวว่าปลาได้แปลงของแปลงนี่คืออีกราคาหนึงค่ะ
ครับ ครับ เคยก็ราคาหย่อนๆกันได้นะครับนี่คือโปรโมท
ค่ะหยวนๆได้ค่ะค่ะ
ผลงานของเขานะครับสามารถมาสั่งซื้อได้นะครับสั่งทำได้นะครับที่นี่นะครับ เป็นดอกไม้นะครับในการทำเป็น นี่นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับนี่ครับเป็นเงินนะครับ แล้วจะมีชุดของเขาด้วยนะครับนี่
จังเลยเนี่ย ตาลุด
นะครับการดีไซน์นะครับเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้บรรเจิดได้นะครับ
อยู่ในโรงไม่ต้องไปทำถึง
โอ้มันไม่ได้แต่งหน้าที่
เราไปแต่งตรงนู้นพี่หน้าแต่งหน้าไปแต่งหน้าปีหน้าไป
ไปได้ลูกก่อนไปได้ลูก
ไปหลักที่กี่ครั้งน่ะแต่เมื่อ
เจ้าบ่าวก่อนไปเลย
ต้องเราเซ่มาเดี๋ยวเอาเรื่องใหม่ๆอ่ะเรื่อยเลย ไม่หนักไม่หนัก
ครับก็จัดตั้งขบวนแล้วขันหมากบริเวณนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับพิธี นี่นะครับเจ้าบ่าวนะมาสู่ขอ ครับอยู่ที่อบตนะวังพระจันทร์นะครับที่สตูล เอานี่ครับทีมงานครับทีมงาน นี่ เอา หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคอับท้ายแล้วท้ายแล้วเอาแนวตั้งแนวตั้งแนวตั้งหดพุงด้วยหดพุงด้วยหนึ่งสอง ได้ เอาหยุดก่อนหยุดก่อน นี่นะครับก็ทีมงานนะครับอ้าว นี่ครับเจ้างานครับเป็นไงบ้างครับเจ้างาน
โอ้ภูมิใจมากเลยวันนี้
เอาหาคนถือก่อน เอาหาคนถือก่อนนะครับ นี่นะครับ
ให้ล้อมานี่มั่ง
รอด นี่นะครับก็งานใหญ่มากนะครับวันนี้ก็
มาไปทีนึงครับจับภาพมาเลยจับภาพไปทีนึงเลยครับผม
นี่นะครับ
เชิญครับผมเชิญครับผมเชิญครับผม
หัวขบวนนะเป็นกระดาษนะครับห่อด้วยเป็น
ครับผมจะว่ากับเจ้าบ่าวเชิญครับผมเชิญครับผม
ดอกไม้นะครับสวยงามนะฮะ
รอรับเจ้าบ่าวด้วยครับผม
นี่นะครับยืมไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไง
พี่น้องเราด้านในมารับเจ้าบ่าวดีรับเจ้าบ่าวดีครับผมเชิญครับผมเชิญครับ
เอา เสียหยุดก่อน
รับ ชื่อตะการดีรับ
โอเคคนต่อไป ชูไว้จะได้มองเห็น
เชิญครับผมเชิญ รับของด้วยครับผมรับของด้วยครับผม จับภาพไปที่ระลึกเลยครับผมจับภาพไปที่ระลึกเลยครับผม เชิญครับเดินมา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 เรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเลยครับเดินมาเรื่อยๆครับผม เดินมาเรื่อยๆครับผมเดินมาเลยครับผม
นี่นะครับสวยงาม นี่นะครับยกสูง
รับกับผมก็จะบ้ากันรับจะบ้ากันครับผม รับกับผมจะบ้ากันรับกันรับกันขันมากันได้รับกัน
ได้ ได้ยกสูงหน่อย
รับกันมากันรับกันมากันรับกันมาก็จะบ้ากันอย่าให้เรารับแต่เราไม่มีเวลา เชิญเลยครับผมทุกคนเลยครับผม เชิญด้านในทุกคนเลยครับผม เชิญด้านในครับผมเชิญด้านในครับผม ตอนนี้ตาด้านนอกเต็มเข้าด้านในตาด้านในเต็มออกนกชานตานกชานเต็มยืนก่อน เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ รับโบราณนี้ดับดับดับนี่ดับกันมากันดับกันมากันเนี่ยอัลลอฮฺอักบัร
ยิเต้ยกหน่อย
รับกันมากันกับผมรับกันมากันกับผม
นี่นะครับ
รับกันมากันเชิญเลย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 ครับผมเชิญเลยครับผม
มีเงาะมีกล้วยครบนะครับครบสูตร
จับภาพไปเทียนเลยครับผม เชิญกับผมเชิญกับผมเชิญกับผม เชิญกับผมชอบลงจานด้านลงจานเต็มยืน
เจ้าบ่าวก็คงจะมานะครับ
เชิญครับผมเชิญ จับภาพกันจับภาพจับภาพกันจับภาพไปที่ระลึกด้วยครับผมเอาไว้ดูต่างหน้า ขอบคุณครับผมทุกคนเลยเนาะเจ้าว่าครับ เจ้าบ่าวครับผม เจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวก็ยิ้มตลอดเลยเจ้าบ่าวก็เจ้าอยากจิตใจเนาะมีเมียแล้ว เชิญกับผมเชิญกับผมเชิญกับผม จับภาพเลยจับภาพเลย จับภาพเลยจับภาพเลยจับภาพเลยเชิญกับผมเชิญกับผม เชิญกับผม และจะได้ดีกันและจะได้ดีกันแล้วจับภาพไปเทียเลยกับเจ้า เจ้าบ่าวกัน เชิญเชิญเชิญ ในเจ้าสาวอยู่ในมาดับพ่วงดิอยู่ในมาพ่วงดิน้องเนี้ยเลย
เราไปเอาเองไม่
เจ้าสาวอยากติดใจว่าเจ้าบ่าวเนาะมีเมียแล้ว เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับผม เชิญเลยครับผมเชิญอะไรจะรับดีกัน แลกกันนะแลกกันนะแลกกัน
ก็จะมีฉากสวยงามครับบริเวณนี้จากการจัดไว้สูงสวย
เอาเชิญกับผมเชิญกับผม มันตรงกับตอนเที่ยงพอดีพอดี เอาเชิญเชิญกับผมเชิญกับผม รถเดี๋ยวไปจอดในซอยมัสยิดก็ได้กับผมมาขอบคุณมางานฉันเนาะขอบคุณมางานฉันเนาะจะช่วยได้ช่วยค่อย ผู้ใหญ่เวลาพอดี ตรงเวลาพอดี ไล่รถกันกับผมไล่รถกัน ต้องรถกับกายาเลยกับผม ช่วยกันได้ช่วยกันค่อยเนาะแล้วก็พี่น้องที่มากับจ่าบ้านทุกคนเนาะใจเย็นๆครับมารอธรรมชาติที่บริสุทธิ์และสดใส
บัลลังก์สวยงามนะครับจัด ซุ้มสวย
น้องที่มากับจ่าบ้ากับผมที่ว่ามางานนี้มากำไรในชีวิตเราที่สตาร์ย้อนในทั่วภาคครอบครัวสำนักเที่ยวประเดี๋ยวพี่น้องอยากจะไปอุทยานแห่งชาติตาลิบันอยากจะไปน้ำตกจารุยอยากจะไปมาเลเซียโดยที่ว่าไม่ต้องโตตัวเครื่องบินเราก็ไปได้ ให้ถั่วทิ้งกันนะจะยกข้าวเนาะอย่าให้ถั่วทิ้งเลยครับผม ให้ถั่วทิ้งจะยกข้าวได้กัน ถ้าว่าด้านนอกเต็มไม่ก็เข้าด้านในเลยครับผมก็จะไม่เข้าในถ้าในเต็มออกนกชาน กับผมไม่ต้องแคบ แต่กินก้อนแล้วกินไปเรื่อยๆกับเราไม่ต้องอายใครท้องใครท้องมัน ก็เนาะ
ก็เข้ามาที่ห้อง
อย่าแคบนะครับผมอย่าแคบอย่าด้วนค่ะ
เจ้า บริเวณเจ้าสาวนะครับ
แล้วพี่น้องเนาะเพราะตอนนี้เข้าเที่ยงพอดีขนาด ไม่ต้องแคบพยายามไม่ต้องแคบชมธรรมชาติไปเรื่อยๆครับผม ชมธรรมชาติ
ก็มาดูนะครับห้องเจ้าสาวเป็นไงบ้าง
ครับผม
มีการ
ท่านมาเรารับเราที่ถึง
ผ่านด่านเล็กๆน้อยๆนะครับ
เจ้าบ่าวเลยใจ เอามาว่ามีอย่างประตูด้วยอย่าง
มีหลายประตูนะครับ
ที่ประตูละจ้าคิดจันเหรอคะ
ประตูนี้ต้องหนักๆค่ะ
อ๋อนักต่อไหนล่ะคะ
ประตูนี้ต้องหนักๆค่ะประตูนี้ต้องหนักๆค่ะไม่หนักไม่เปิดค่ะไม่หนัก
ดอกอะไรจ้า เท่าไหร่คะ ดอกแค่สองซองนะจ๊ะ
ไม่เดี๋ยว ไม่หนักไม่เปิดค่ะ
จ้าแค่สองซองค่ะถึงว่าหนักไม่หนักก็แค่สองซอง
ใจหมดไหมใจหมดไหม ใจหมด
จ่ายสองซองเองค่ะ
โอเคโอเคโอเค
สองซองเองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเปิดเลยนะคะ
ค่ะค่ะ จ้า
โอ้ง่ายจังรอบนี้
นี่ค่ะค่ะเจ้าบ่าวมาเลยค่ะ
เงินนั่นก็เส้นเหลืองก็ออกไปดับแก้
สวยรสมากเลยอ่ะ นั่นมาเลยค่ะ
ครับตั้งไปแก่ๆมั้งนี่ลูก ไม่นี่ลูกเบากูจิจ้ะ
ในหมาเจ้าบ่าวอ่ะ
มาเจ้าบ้านยังไม่มาที่อยู่ข้างนอกค่ะ
อ๋อ เขาบอกว่าโยมมันนุ่นวรานุชกีทาเลยหมาเจ้าบ่าวด้วย
อ๋อจ้าเดี๋ยวไปได้แต่เดียว จุดสีแดงแต่เดียวก็คือว่าสวยที่สุดก็คือนั่นค่ะเจ้าบ่าวค่ะ
โอเคค่ะโอเคโอเค เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
นี่มาหยอกกันนี่
มายกโอเคไหมเละมายกกระพานแล้ว
ค่ะ
มายกกระพานเลยไม่ต้องเล่เลยไม่ต้องเล่แล้วมายกกระพานแล้ว
บางบางมานี่ลูกสั้น
เอาเดี๋ยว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 
เอาสั้นมา
น้องรหัสได้เลยเชิญน้อง
ยาวก็มาชุกกันเลย
ฮะ
สั้นสุดท้ายมาท้ายได้หรอ
จับปากกับใช่จับปาก
รถน่ะ
เดี๋ยวไอ้จังเขาท้ายก่อนสิ
เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะแอบถ่ายข้างหลัง
ได้ได้ได้
มีไหมมีไหมมีเข้าไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลยมีกล้อง จ้านี่ไงเดี๋ยวไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้เราจัดการเดี๋ยว
เอาโทรศัพท์เหมือนกำลังถ่ายอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมแอบถ่ายข้างหลัง
ว่าจะเข้าไปใต้กันข้างนอก ไปใต้กันนอกว่า
โอเคครับตามสบายเลยครับ
โอเคค่ะเข้าออกไปก่อนดีกว่า
ไป ไปห้อง
เดี๋ยวออกให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนนั้น
ได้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 ขอช่วยออกไปหน่อยนะคะ
เดี๋ยวจับมือ
ไม่นี่ใต้โดด ใต้โดด ได้ค่ะ
ไปดู อยากกินกลางหัวมากเลยเดี๋ยวก็ได้ลงสักแบบเดี๋ยวเรา โอเคเดินออกมาเลยครับเดินออกมาเลย โอเคครับโอเคครับ
ตัวเดียวลูกสองคนที่มาจากกลุ่มเมาหรือมาจากต่างคนลูกว่าบอกไปตุกตุกตุกเลยนะซึ่งได้ลูกไม้กับเขาทุกคน
เขาอยากรู้ แม่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวแบบสวยมาเจ้าบ่าวดิสวยสวยมันดาราเขา คนไหนดีเขาเนี่ย
เดี๋ยว
เขาอยากรู้ตัวเดี๋ยวพูดดาราเลย ไม่รู้ ตัวที่ คอยเล่ดิ คนเลือสวยเลยแม่เจ้าบ่าวมาเจ้าบ่าว
เดินเลยกันเรากับผม เดินเลยกัน จะพอลานก็หมดลานก็กายาวันนี้ไปได้แล้วช่างภาพพยายามจับภาพทุก ตอนนี้การร้อยงานของอุทยานแห่งชาติครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็
อาลี
ตอนนี้ตอนเดียว นี่กระต่ายยาก็มา บังเอิญ
อ๋อ อย่าลืมมีถุงเก็บด้วยนะครับ
บางเช่นไม้หน่อไม้เอาหน่อไม้อย่าเอาผักกูดนะเอาหน่อไม้
ได้เลย
จากบ้านโคกลูก ลองเล็บลองเล็บอยู่ไหนทำลองเรามาจากบ้านโคกลูก แล่ด้วยแล่ด้วยเห็นหน้าก็จำได้มาใจเลยเชิญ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  พี่น้องเรามาจากบ้านโคกเชิญบางรัฐบางรัฐเชิญได้ได้ได้ เชิญได้ได้ แล้วก็ขอบคุณหลัง เชิญพี่น้องเชิญเชิญกับผมเชิญเชิญ
เอาเจ้าบ่าว
ไม่ว่าจะคุณทุกๆคนเลยครับผม
ปุ้ยได้แล้วปุ้ย
นี่ก็เป็นน้องเรามาจากมาเลเซียมาเลเซีย นี่ก็เป็นน้องเราจากด่านวังประจัน มาจากด่านวังประจัน ครับนี่ก็เป็นน้องเรามาจากมาเลเซียเชิญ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 ครับผมเชิญครับผมเชิญ มาเลเซียเนาะจากกาบลยูอากูตะเตา เชิญเชิญเชิญ เชิญพี่น้องเชิญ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  เชิญพี่น้องเชิญเชิญ
เขามาจากมาเลเซียเนี่ย
พี่น้องมาเลเซียนะครับ มาจากมาเลเซียเลย พี่น้องมาเลเซียนะมาเลเซียมาเลเซียตัว พี่น้องเรามาจากมาเลเซียเชิญกับพวกเชิญ เชิญได้ได้ได้โอ้มาเลเซีย ละงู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  และพิเศษทุกน้องชาวต่างจังหวัด เราที่ว่ามากินงานบางรถกับกายาสตราชนในตัวภาพประกอบนำเที่ยว พี่น้องอยากจะไปอุทยานแห่งชาติทะเลบันอยากจะไปน้ำตกยาลุย อยากจะไปมาเลเซียโดยแต่ว่าพี่น้องไม่ต้องซื้อตัววันนี้ไปได้ พี่น้องไปจอดรถใกล้ๆพี่น้องไปจอดรถด้านในเชิญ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  นี่พี่น้องเราตามให้ผมจึงมาพี่น้องเราตามเชิญเชิญเชิญ แต่เรื่องพี่น้องรับบ้านเสือข้องจิตหมายจิตมือกระดานโน้ครับผม มีข้องจิตหมายจิตมือขลักขลุยหมด เชิญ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  จังเดียวกันเนาะ ทิศบางร้อนกากายาต้องการติดทุกพี่น้องกินให้เอ็มกินด้วยความใบใจไม่ต้องเคสไม่ต้องรีบร้อน เชิญเชิญเชิญครับผมพี่น้องมาจากตาแพร่เชิญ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  พี่น้องเราชาวตาแพร่เชิญครับ ตอนนี้มาจากตาแพร่มาจากหาดใหญ่มาจากสงขลาไม่อยู่มาแต่ในตอนนี้มันมากเราแหลงอากายากับแหลงมันหาหมด จบต้นหยา เชิญเราเชิญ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 อย่าซีเรียสอย่าเอาความเครียดเข้าในตัว พี่น้องเราบอลจ้อมากายาบางร่อน เลยเราโฟกัสกับสินค้าไม่ได้เลยปะเปหู้เนี่ย พอเที่ยงเราไม่จะเที่ยงแต่
รับไปกันตาม บอกก็เดินลงไปหน้าไม่ได้ ได้500เลย เก่งมากเลย รถเลย
เล่นบอลกับเบน
เหล็ก นั่นแหละน้อง น้องใต้เขาเดี๋ยวผมส่งก็ได้เดี๋ยวผมส่งก็ได้เดี๋ยว ให้ผมส่งก็ได้
เดินด้วยกับผมเดินด้วย
ยิ้มมาเลยยิ้มมาเลยยิ้มรุ่งราวเร็วเร็วเร็ว อย่าได้อย่าว่าข้าวมาเร็ว สมัครแล้ว รุ่น อย่าได้จะบอกจะได้มาเร็ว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 อย่าทันเยอะอย่าทันนี่จะ นั่งข้างหน้ามันใส่ลูกเท้า
โอเคนั่งข้างหน้าหน่อย ไม่เห็น
เจ้าสาวลงไปอีกขั้นได้ไหมหรือว่าไงมันจะสูง หรือว่า คนที่ต่ำๆมาลงมาข้างล่างสุดาลงข้างล่าง โอเค
2 3
โอเคมองกล้องนี้ด้วยครับมองกล้องนี้ด้วยยิ้มด้วยนะเอากล้องนี้ก่อน
นี่นะครับทีมงานนะไอ้เช้าเราไปแล้ว เจ้าบ่าวอ่ะ
ลูกเข้ามาได้แล้วเอาเร็ว มังรุดเร็วเร็วเร็ว
กดไลค์ตะแบะตะแบะ1 2 3ก่อนเอา1 1 1 2 2ยัง3 3 4 <laughs> มั่วหมดแล้วพี่ดอกไม้ ก็มาดูของชำร่วยนะเป็นไงบ้างครับนี่ดอกไม้สวยงามนะครับ ก็มีกระเป๋านะครับชำร่วย นี่นะครับ
ได้ให้ลูกเรียนนะ
ก็จะมีแบบเป็นกระป๋องก็มีนะครับ นี่นะครับ
คนเต็ม เห็นไหมสวยนะ
นัดกับซาลี
ก็มาอันที่ลูก ฝาแฝดใหม่ก็ถามสองคนนี้ไม่ก็จะชุดเหมือนกัน สวยสวยเหมือนกันเลย บอกว่าเพลงนี้เขาใช้สีอะไรอ่ะสีนี่ว่ะสี
น่าจะบาง
สายขวาสายขวาสายขวา เอาถืออันนี้มาดูยิ้มมายิ้มมา
ไม่มีเลยดู
สมคู่คู่กันดีนะครับประกอบลูกหลานดิ
ยิ้มบ้างแต่ตุนัท
โทษครับโทษครับ ครับมุมหลังก็สวยนะครับในการจัดฉาก เอานัดไป เอาดิเอาบังกบเอาลง ไปเยี่ยมดีนะ ใครได้ใครได้เอาดิเอา
เดินแต่กันนะเดี๋ยวเขาเดินแต่กันกับพวกไม่ได้จะข้อ เพราะงานนี้เราตัดคำว่าเกรงใจไม่